สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากท่านเคยเป็นเช่นนี้หรือไม่ ดวงตกดวงไม่ดี ถูกปิดลาภซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็ไม่เคยถูกทำการมาค้าขายก็ไม่ขึ้น วันนี้บ่าวป้อมมีวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์จันทวโนมาแนะนำรุ่น จงเจริญจงให้รวยนะครับ จัดสร้างโดยพระอาจารย์จงวัดป่าวาใหญ่ วัตถุประสงค์การจัดสร้างเพื่อสร้างศาลาวัดป่าวาใหญ่และสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดป่าอิสรธรรมเป็นงานบุญจากวัดสู่วัดอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งชื่อรุ่นชื่อจงเจริญจงให้รวยส่วนด้านหลังพี่น้องมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเจริญโชคเจริญทรัพย์เจริญลาภเป็นรูปพญานาคสวยงามมาก ปีนี้เป็นปีเกี่ยวกับพญานาคถ้าใครมีได้ครอบครองไว้ รับรองเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภทำมาค้าขายขึ้นทำกิจการใดก็มาเจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านใดสนใจติดต่อบ่าวป้อมได้ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด